เขื่อนบางพระ เขาบอกว่าอากาศดีลมเย็นมากๆ ตอนนี้เย็นหนาวเลยเนี่ย ลมมาเนี่ย ตรงนั้นมีรังนกกระจาบด้วย เดี๋ยวเรือไหลไปนะ
ไม่ไหล มันมีเก้าอี้อยู่เห็นป่ะ
เรือหาปลา
อืม
เขามัดไว้
นี่ไงเจ้าของเรือมาแล้ว
อากาศเย็นมากๆเลย นู่นน่ะมีนกอยู่ตัวนึง เฮ้ยยืมหน่อยยืมหน่อย เออตรงนู้นเปิดไฟ ดูอากาศค่ะ บรรยากาศเลย อันนี้คือหางหางเขื่อน หางเขื่อน อะไรนะ
บางพระ
อ๋อ อ่างเก็บน้ำบางพระไม่ใช่เขื่อน ดู ว้าวเลย จะให้ดูอะไร ตรงนี้มีนกอยู่หนึ่งตัว นกกระยางขาวคอยาวๆเลย เห็นไหม เห็นไหม มีเลย หางขาวมาก ตรงนู้นฝนตกแล้วมืดมากพัทยาแน่ๆเลย ตรงนู้นพัทยาปะมืดๆนู่นอะ ดู
ไม่ใช่เขาเขียว
เขาเขียว อ๋อ สวนสัตว์เขาเขียว เรามาถึงนี่บ้านแล้ว บ้านเราอยู่ศรีราชาแต่เราจะไม่ไป น้องหมูเด้ง วันหยุดอย่างนี้ อย่าหวังเลยว่าจะได้ดู คนเยอะมาก นี่ค่ะ อืม นกสวย เนี่ยน้ำอ่ะ ตรงนี้ยังเป็นหญ้าอยู่เลย น้ำเอ่อขึ้นมา นี่ นี่เลย เห็นอะไรไหม ดอกผักตบ สวยไหม สวยไหม ถามใจท่านดู คลื่นก็มา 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 โอ้ย แมงปอเราก็ขึ้น อันนี้ห้าโมงอยู่นะพ่อเนาะ ยังไม่ห้าโมงอ่ะ
ห้าโมง
กำลังจะห้าโมงแต่บรรยากาศ โอ้ย นี่ค่ะ คนพายเรือหาปลาอยู่ตรงนั้น ว้าว ศรีราชาบ้านฉัน นี่ค่ะ
เรือหาปลามาพอดีเลย
นี่ ดู
ได้เรือหาปลามาพอดีเลย
นก จ้า นกก็ นกก็ พ่อเห็นนกไหมน่ะ เรือหาปลาพายมาแล้ว นี่เป็นเรือพายเนาะ โอ้ นี่ค่ะ ขึ้น น้ำขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่ น้ำไหลมาทางเนี้ย คลื่น คลื่นไหลมา โอ้ย วิวเนาะ พรุ่งนี้เราค่อยไปทะเลนะคะ วันนี้เรามาชมเขื่อนก่อน ธรรมดาเราจะไปสันเขื่อนตรงนู้นนะ หน้าเขื่อนเนาะ อันนี้หลังเขื่อน ท้ายเขื่อนเราไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ เฮ้ย นกกระยาง นกกระยางคอยาว บรรยากาศดีมากๆเลย นี่ ดู ยามเย็น ว้าว อะไรจะ งามปานนั้น นี่นก นกนางแอ่นมั้งบินอยู่บนนั้นอะ เต็มเลย โอ้ย เนาะ คิดถึงคนไกล เธอรู้บ้างไหมคนดีดูคุณลุง วันเดือนปี ที่เรานั้นอยู่ห่างกัน แต่มีสัญญา ที่เรานั้นเคยผูกพัน ถึงอยู่ไกลกัน เรานั้นก็จะไม่ลืม นกกลางปีกแล้ว โอ้ ตรงนั้นหญ้ากระเพื่อมเลยอ่ะ ขึ้นมา เอ้า คน อ๋อ อยู่นู่น ว่าคนหาปลาไปไหน อ๋อ กระท่อมนั้นน้ำท่วมแล้ว ธรรมดาตรงนั้น ก็จะมีกระท่อมของร้านอาหารอยู่ ให้ลงไปทานอาหารตรงนู้นได้ แต่ ตอนนี้น่าจะ น้ำจะท่วมน้ำขึ้นมาแล้วเนาะ อ้าว ตรงนู้นเริ่มมองเห็นภูเขาละ ฝนฝนหายตกละ แต่ฝนนู่นนู่นเห็นเมฆฝนไปตก เริ่มไปตกทางนู้นละ ฝนมันไล่ลงมาเป็นสายแบบนั้นนะคะ บรรยากาศเขื่อนยามเย็น ไม่ใช่เขื่อนอ่างเก็บน้ำบางพระ ตอนแรกตรงนี้จะเป็นป่า ป่าดอกสโหนว้าว นกบินละนกบินละอ้าว บินแล้วก็จอด นี่มีตัวนู้นบินไป นี่นี่นี่กลางปีกแล้วค่ะ กลางปีกอ่ะไปแล้ว นกไปแล้วค่ะ นกไปละ อ่า บินไปตรงนั้นนี่โชว์ โชว์กล้องหน่อยนี่ ตัวนี้ก็บินมา ไปละไปละ บินละ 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 อ๋อ เขาบินหาคู่เขานั่นไงพ่อ เขารอตัวนั้นมา เนี่ยนะ เขาบินรอกันนี่ มาหากันละ ถ้าจะเป็นแฟนกัน เขาน่าจะเป็นแฟนกันนั่นน่ะ ตัวนั้นบินลงมาละ ยืนอยู่ สงบนิ่งรอเหยื่อมา โอ้ดูฝนสิคะ ฝนมืดมาแล้ว จะตกมาทันเราไหมเราว่าจะไปดูนกที่เขาสลากเหมือนเดิม นกบินอิสระนกแก้ววันนี้เขาบินที่เขาสลาก เราตามเขาอยู่ ว่าจะพาไป <laughs> ดูบรรยากาศสวยนะ คนมาชมเยอะเลย แต่มองไปทางนี้มันมันเริ่มมืดแล้วมันก็ย้อนแสงนิดนึงมันมืดแล้วอะที่จริงมันยังไม่มืดเลยอะฝนมัน ฝนมันตกทางนู้นอะไล่ไล่มาเรื่อยๆละโอ้ยว้าวเขาบอกว่าว้าว ตอนนี้เหมือนฝนจะเริ่มมาหาเราแล้วนี่มีนกอยู่บนฟ้าหนึ่งตัว นกหรือเหยี่ยว นี่น่าจะเหยี่ยวนะเนี่ยบินอย่างเงี้ย เหมือนฝนมันมาแล้วหรือไง ตรงนี้เป็นร้านอาหาร
มายังไม่ถึง
มันเหมือนละอองมันมาแล้วเนาะได้กลิ่นฝนมาแล้ว เฮ้ย งาม นี่ดอกสโหนแต่น้ำท่วมไปละ แต่มันยังท่วมไม่มาก ยังพอได้อยู่ โอ้ย งามแต่งามว่าเนาะ